ໄດ້ວັງລະສອງ ໄດ້ສອງໂຕພີ່ນ້ອງເອີຍ ວັງນີ້. ໂອ້ ເອົານີ້ໄປວັງຍາວເລີຍ ຮະ ວັງຍາວເຖິງກາງແຍງ ໄປພຸ້ນເລີຍ ວັງໃກ້ໆມັນເນາະ ກາງສຸດມອງເລີຍ ວັງຫຼຸມມັນໃກ້ໆເນາະ.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕอนนี้ก็กลับมาฮอดถຽງแล้ว ได้ปลาอยู่หีบหนึ่งพี่น้องเอ้ย ปิ้งกินข้าวแลง แต่มาก็จนค่ำจนมืด ปลาแม่น้ำของนะพี่น้องเนี่ย โอ้ มาพี่น้องมา ตอนนี้ก็ปิ้งแล้วแล้ว ปิ้งปลาเฮากับข้าวแลงพี่น้องเอ้ย ปิ้งปลา อันนี้ป่นเห็ด เห็ดปวกตาบ อ้ายเพิ่นป่นแต่เว็นพุ้นเนาะ
นี่เอี่ยน
นี่เอี่ยนสิงพี่น้องเอ้ย แต่อันนี้แจ่วผักเสริมปลา นี่ผักกินกับ ผักหยังนี่
ผักคาด ผักอีเลิศ
ผักคาด ผักอีเลิศ
ผักเขือ
แต่กินกับปิ้งปลา เพิ่นสิห่อบ่นี่ พี่น้องมา กินข้าวแลงอยู่ไฮ่อยู่นากับพ่อสองคนพี่น้อง กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามแลงเด้อ มื้อนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาเนาะ กับพ่อเพิ่นสองคนพี่น้องเอ้ย สิพากันไปหาไล่มองยามแลงพี่น้องเอ้ย ไล่มองอยู่ในหนองเนาะ พ่อเพิ่นก็สิไปหาเกือปลาพี่น้อง เกือปลาอยู่ในหนองสระเพิ่น ไล่มอง เฮาสิไปไล่อีกหนองหนึ่งเนาะ หนองของน้องสาว นี่แดดเบิดมื้อเลยพี่น้องเอ้ย มื้อวานนี่มาใส่เบ็ดกบ ผาดฝนตกห้ำพี่น้องเอ้ย บ่ได้กบพอโตเนาะ มื้อนี้ถ้าใส่เจ้าว่าได้บ่จักเนาะ เพราะเบ็ดผัดอ้ายเพิ่นเอาเมือเลยพี่น้องเอ้ย เอาเมือบ้านแหละเนาะ เมือใส่เบ็ดปลาอยู่บ้านละ น้ำในไฮ่นาก็จนบกจนแห้งเนาะ แต่ข้าวนาหว่านเพิ่นงามมาเลยพี่น้องเอ้ย เจ้าว่าสิกลัวฮอดดำเพิ่นบ่จักนี่
ได้ทำให้นี่ใส่ยาเขา
งามเนาะทางนี้เนาะ ขียวงามคักเลย ดินทรายอยู่ แต่ทรายแบบว่าทรายแก้มตุ่ม ทรายดินดำ ทรายปนตมออกดำๆ ถ้าทรายล้วนแบบว่าขาวแล่นอยู่ บ่งามข้าวกะ คือดอนนี่ยังจ่งไว้อยู่พี่น้อง ดอนนี่เนาะ จ่งไว้เก็บเห็ด ดอนนี่ยังเป็นป่าอยู่ ป่าดอกกระเจียว ป่าดอกกระเจียว ป่าเห็ดเผาะพี่น้องเอ้ย ป่าเห็ดเผาะ ป่าเห็ดปวก ถ้าสิดุดบุกเบิกเฮ็ดไฮ่นาเบิด ผาดย่านบ่มีบ่อนอันนั้นเนาะ บ่อนหาอยู่หากินแล้วพี่น้องเอ้ย ก็บ่แน่เนาะ บัดหน้าบัดใน พ่อเพิ่นเกือปลายามแลง เกือปลาแล้วจะไปหาใส่มองพี่น้อง ทีแรกว่าสิชวนพ่อเพิ่นไปไล่อยู่ตามนั่นพี่น้อง ไล่มองอยู่ตามห้วยตามฮ่องเนาะ พ่อเพิ่นบ่ค่อยว่างเนี่ย พ่อเพิ่นคาเลี้ยงงัว ก็เลยบ่มีไผพาไป ก็เลยบ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย ปลา ว่านก็มาอยู่บ่
เริ่มมาแล้ว
อ่ะ พี่น้องเอ้ย ปลายังไหนจะปล่อยเนี่ย
ปลาใน ปลาขาวมัน ปลาปาก
ปลาปาก
ปลาปาก ปลานิล มาแล้วนี่
โอ้ แสดงว่าตัวใหญ่เติบได้นี่
เด้
ส่ำ 3 นิ้ว 4 นิ้วเลยได้นี่
น่ะ ใหญ่นะ
เอาแหมาทื่นใส่ได้เนาะ
โอ้ย ยังแล่นอยู่ค่ะ
โอ้
ยังงาม มันกินอยู่พื้นน้ำ
มาปล่อยพอได้กินพี่น้อง พอได้กินยามเกี่ยวข้าวเนาะ ปลาเนี่ย ปลาในคำ
เด้ ขึ้นมาเลย มันกินอยู่พื้นนะ
เจ้าก็เอาปวกมาเกือนำบ่
นี่เด้ นี่ ใส่ลงมันเบิดมา
ก็นี่เนาะ เพิ่นเอาหัวปวกมาพันมา
มากินยอดกระเสกน้ำ
เกือปลา
ยังแล่นมาเบิด
ปล่อยจักถุงนี่นะ
ปลาแปดถุงบ่
ฮอดบ่ 100 โตทั้งเบิด
กว่าแล้วปลา
กว่าบ่ ก็สิได้กินเฮิงอยู่ดอกซะ อยู่ฮอด
โอ้มาแล้วมาแล้ว
สิอยู่ฮอดบ่ยามเดือน 4 เดือน 5 ย่านแต่น้ำบกก่อนเลยพี่น้องเอ้ย
เก็บแล้วยามเดือน 10 ผุนมาแล้ว
คือยามเดือน 10 แล้วสิเอาขึ้นบ่
ลงหนองนั่นนี่
อ๋อ เอาลงหนองนั่น
เออ มึงไงได้ใหญ่เลยได้ข้าวมันนะ
เอาลงหนองน้ำบ่ย่านบืนไปบ่
บ่
ย่านว่าย่านบืนไป
กัดแล้วมัน
อ๋อ
นั่นเด้ยามมันน้ำเดือน 10 เบิดแล้วนะ
ฝนก็ยังสิรินอยู่เนาะฝนก็
ยังเข้ามาวันนี้ไม่มาแล้วมาแล้ว แม่มาแล้วบัด กินมีบักใหญ่ๆ
ไปหาอะไรมองค่ำเลย
ข้าวมันนี่ โอ้โหมาแล้ว โอ้ยังอยู่กลางมันก็มี มันกินดอกมึงมาซ่าพวกน่ะ
เอาพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มาฮอดบ่อนเฮาสิใส่มองแล้วเนาะ นี่สิเป็นอีกหนองหนึ่งเนาะนี่
เออ เลิกอยู่นะ
ซื้อมา ยังบ่ทันใส่พี่น้อง ซื้อมาเมื่อวานนี่ ว่าสิไปใส่ปลาอยู่ห้วย
ขาดไว้แท้ถุงยางก็ได้
เขาเอานั่นมา อันนั้นแล้วบ่
สู้แล้ว
สู้มาเลย
สู้แบบนี้
น้ำก็ใสขนาด แต่หนองนี่บ่ได้ปล่อยเนาะปลา
บ่
ปลาธรรมชาติพี่น้องไอ้หนองนี่ พวกปลาขาวปลาสูดก็สิมีอยู่บ่
มี
มาแต่ไส
ขึ้นมาแต่หนอง
อ๋อ ขึ้นมา บืนมาตามห้วยตามห้องบ่
เออ
อ๋อ ทางนี้สิเป็นสวนหมากพริกหมากเขือเพิ่นพี่น้องเอ้ย แม่ก็เก็บไปหลายรอบแล้วเนาะ เก็บไปขาย บ่จอนมาก็เก็บเมือเทื่อละถุงยางพี่น้องเอ้ย หมากพริกอะ พริกดิบ เอาเมือกินบ่ทันเนาะ เน่าก่อน นี่พอเพิ่นกางตัดแล้วจังสิพากันไล่พี่น้อง ลงหนองยามแลงพี่น้องมื้อนี้ ว่าสิชวนกันไปแต่เช้าพุ้นเนาะ พ่อเพิ่นบ่ว่าง จักมื้อจังสิชวนพ่อเพิ่นไปไล่แถววังแสงพุ้นเนาะ
เออ แถวห้วยหยังฮะ
ไล่แถวห้วยใหญ่ ช่วงฝนตกใหม่ก็ถืกดีอยู่บ่
น่าจะรุ่นน่ะ
บ่ใส่มองแล้ว แบบเวลาฝนตกแล้วเฮาไปไล่มองตามห้วยนะ
เออ
โอ้ แสดงว่าน้ำเลิก เลิกเติบซะ อยู่กลางนี่คือสิท่วมหัวเนาะ เจ้าสิตัดไปแนวใดน่ะ ไปหั่นไล่ ไล่นั่นเลยบ่วะนี่ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวจอนก็สิไปหาไล่ปลาซอยพ่อเพิ่นก่อนเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นมาชมนำกันพี่น้องว่าสิมานหรือบ่เนาะ หาปลายามแลงพี่น้อง ใส่มอง มองสามเด้พี่น้องนี่ บ่ฮู้ว่าปลาสิติดหรือบ่เนาะ เอาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปหาไล่ปลาก่อน
เป็นอะไร บ่ติดบ่หรือแนวใด นี่น่ะ มันดอนบ่ ตำมันนี่เลยแหละ ตัวนี้ นี่ฮะ ตัดชุด โอ้ย เลิกไปเลย กลางแล้วบัด ยังสมควรหลังนี่ ไล่มาแล้ว
ของกกแรงมันมีแต่ใด
เอ๊ะ เป็นละ
ปลามองสองเนี่ย ใหญ่อยู่บ่
สามที่นี่แหละ น้ำมันเลิกกับน้ำตื้นคือกันแล้ว
เออ ไปไล่เบิ่งว่างน่ะ
กางปลาไว้นี่ถืกโลดว่า
ฮะ
กางปลาไว้ยามกลางคืน
ฮะ
ถ้ามื้อใดแดดๆ มาหาใส่เบ็ดกบ เป็นตาถืกอยู่เด้ ใส่เบ็ดกบตามห้วยตามฮ่อง ตำอยู่บ่
ตัวนี้เกิดอย่างนี้แล้วบัดนี้ ปลานี่ก็มีอยู่นี่
สรุปเป็นมองสองพี่น้องเอ้ย คิดว่ามองสามบ่แม่นเนาะ เพราะว่าเพิ่นว่ามองสอง
มองสอง
มองสองก็ดีคือกัน เพราะว่า
ได้ปลาน้อย
ได้ปลาน้อย
มันเป็นทางนี้ สิบ่ตำบ่จักต่อนี่
เอาไม้ตีไม้ถัง
บ่ ตีนพ่อเข้าเบิดเลย ที่ตำอยู่บ่จอน
นั่นแหละ ไล่อยู่นอกก่อน
นี่
ให้พ่อมันจกตามโกนตามฮูก่อนพี่น้อง เลิกเติบเด้นี่
มันเฮ็ดต่ำบ่จอน บ่ชูด
เบิ่งดู สิบ่ลงเรือบ่จักโตจักใด
บ่เห็นตา น้ำตีนน้ำตา ว่าสิเข้าฮูปุดก็บ่เห็น
เด้
ปลามองสอง เอ้ย ปลาของ หากินปลาของอีกแล้ว
เออ ใครแน่แต่ถืกมองสอง
ปลามองสอง
ถืกมองสอง ปลาน้อยก็บ่อยากพลาดพี่น้อย ใหญ่หลายกะ
นั่นแหละ ขอเบิ่งอะไร ปลามองสองอันนี้วะ มองสองให้มันคาแต่นี่ก็บ่อยากล้มหัว
พอดีแล้ว ดีแล้วถืกมองสอง
เออ พอดี ปลาอีกมือ
เด้ สอง <laughs> สอง สอง
ของ เออ ไปแล้วเนาะ ปลามองสอง ซื้อฮ้านใดนี่
ซื้ออยู่หลัก 3 เออ ฮ้าน
มึงถามเขาบ่
ลูกน้องเพิ่นเอาให้แล้ว บอกว่ามองสาม
ลูกน้อง บ่
เออ
มันบ่จัก มันเขียนไว้อยู่บ่ซะ
นั่นเลย
แล้วเทื่อกับผิดได้เขียน อะไรมึงมันยัง
สองโตนี่บ่
สองโตนี่นะ ปลาขังวัง
เบิ่งกัน ไปห้วยใหญ่เลย เริ่มค่ำแล้ว
ห้วยใหญ่ มันสิค่ำ
ได้ว่างละสอง ได้สองโตพี่น้องเอ้ย ว่างนี่ โอ้ เอานี่ไปว่างยาวเลย ฮะ ยาวใส่กันไง เออ ไปพุ่นเลย ว่างใกล้ๆ มันเนาะ กลางสุดมองเลย ว่างหลุมมันใกล้ๆ เนาะ
เอาพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็กลับมาฮอดเถียงแล้ว ได้ปลาอยู่หีบหนึ่งพี่น้องเอ้ย ปิ้งกินข้าวแลง แต่มาก็จนค่ำจนมืด ปลาแม่น้ำของนะพี่น้องเนี่ย โอ้ ได้มาสดๆ เลยพี่น้อง ค่ำก่อน ไปช่วงค่ำ อยู่นากับพ่อเพิ่นสองคนพี่น้องมื้อนี้ ข้าวอยู่ไฮ่อยู่นาเป็นหมู่พ่อเพิ่น มื้ออื่นก็สิกลับแล้ว บ่าวจรก็หาขุดจิหล่อก่อนสิกลับพี่น้องเอ้ย พอได้มื้อกิน ตะ ปลานี่กินแบบว่าสดๆ นี่แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ได้มาสดๆ แล้วเอามาปิ้ง จักได้จักโต สอง สี่ หก แปด 10 10 โตพี่น้องเอ้ย แต่ถ้าบ่ค่ำน่าสิได้หลายอยู่ ได้อยู่พอปิ้งพี่น้องเอ้ย แต่มันสวดๆ เลย มาพี่น้องมา ตอนนี้ก็ปิ้งแล้วแล้ว ปิ้งปลาเฮา กับข้าวแลงพี่น้องเอ้ย ปิ้งปลา อันนี้ป่นเห็ด เห็ดปวกตาบ อ้ายเพิ่นป่นแต่เว็นพุ้นเนาะ
นี่เอี่ยน
นี่เอี่ยนสิงพี่น้องเอ้ย แต่อันนี้แจ่วผักเสริมปลา นี่ผักกินกับ ผักหยังนี่
ผักคาด ผักอีเลิศ
ผักคาด ผักอีเลิศ
ผักเขือ
แต่กินกับปิ้งปลา เพิ่นสิห่อบ่นี่ พี่น้องมา กินข้าวแลงอยู่ไฮ่อยู่นากับพ่อสองคนพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันพี่น้องเอ้ย นี่ค่ำจนมืดเนาะ ไปหาไล่ปลามา ปิ้งปลาแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย เอา โอเค พ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวจรก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้บ่าวจรนำเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว สบายดี สวัสดีพี่น้อง